สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมก็จะมานำเสนอวิธี เชื่อมท่อ HDPE นะครับ โดยใช้ลวดเชื่อม ทั้ง 5 ชนิดนะครับ ก็จะมี ลวดเชื่อม PP นะครับ PP PPR นะครับ PPR PE นะครับลวดเชื่อม PE ABS นะครับ ABS สุดท้ายนะครับลวดเชื่อม PVC ทั้ง 5 อย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเชื่อมดูว่า ลวด เชื่อม แบบไหนนะครับที่มันสามารถเอามาเชื่อมกับ ท่อ HDPE ได้นะครับ โดยใช้เครื่องเชื่อมตัวเดิมนะครับ PT 700D นะครับ เป็นเครื่องเชื่อมแบบ เป่าลมร้อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการเชื่อม เริ่มจาก PPR ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ทั้ง 5 อย่าง เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้มันเย็น สัก 10 นาทีนะครับ แล้วก็จะกลับมาดู ว่าลวดเชื่อมทั้ง 5 อย่างนี้อันไหนจะเชื่อมกับท่อ HDPE ได้นะครับ ครับ10 นาทีผ่านไปนะครับ ชิ้นงานเราก็เริ่มเย็นแล้วนะครับเย็นแล้วจับได้แล้ว เราก็จะมาแกะดู ว่าตัวไหนมันติดชิ้นงานนะครับจะเชื่อมกับท่อ HDPE ได้นะครับเริ่มจาก PPR นะครับ PPR นี่ หลุดเลยนะครับหลุดเลยไม่ติดเลยนะครับ นี่ ไม่ติดเลยนะครับ PPR ABS ต่อไป ABS นะครับ ไม่ติดเหมือนกันนะครับ หลุดเลย ABS ใช้ไม่ได้นะครับ PE PE เหนียวครับเหนียว หลุดซะแล้ว PE ไม่ติดครับ PE ก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ PP หลุดเลยไม่ติดเหมือนกันครับ PP ไม่ติดนะครับ PVC สุดท้ายแล้ว โอ้ PVC ก็ไม่ติดครับ เนี่ยครับ แผลมัน สรุปทั้ง5อย่างเลยนะครับ เชื่อมไม่ได้สักกระอย่าง ใช้เชื่อมท่อ HDPE ไม่ได้เลยนะครับทั้ง5อย่างเลย แล้วเรา จะเอาอะไรมาเชื่อมดีนะครับ ผมมี นี้นะครับ อันนี้เป็นเศษท่อ PVC เอ้ย ท่อ HDPE นะครับที่ผมตัดไว้ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเชื่อมให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ควันขึ้นเลย ท่อ HDPE นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะครับสัก5นาที10นาทีเหมือนเดิมนะครับแล้ว เรากลับมาดูว่ามัน ใช้เชื่อมได้หรือเปล่า ครับ10นาทีผ่านไปนะครับไวมาก ชิ้นงานเย็นแล้วนะครับที่เชื่อมท่อ HDPE ไว้นะครับ โดยใช้ลวดเชื่อมที่ตัดจาก นี่นะครับ ลวดเชื่อมที่ตัดจากท่อ เอามาเชื่อมท่อ ใช้ท่อเชื่อมท่อนะครับ ทีนี้ก็มาแกะดู โอ้โหมันแน่นมากนะครับ แน่น ใช้ได้นะครับ แน่นหนามากนะครับแน่นไม่แน่นดู นี่ นะครับ แน่นนะครับ ดึงไม่ออกนะครับ สรุปก็คือ ใช้ตัวท่อนะครับ ตัดมาแล้วก็มาเชื่อมแผลรั่ว ปะแผลรั่วได้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อม สองท่อนนี้นะครับ สองท่อนนี้ ลองเชื่อมติดกันดูนะครับ ว่า มันจะแข็งแรง ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองดู ครับหลังจากเตรียมงานไว้เสร็จแล้วนะครับก็จะ ทำการเชื่อม ด้วย เศษท่อ PVC เศษท่อ HDPE นะครับ ครับหลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะครับ เราก็มาดู ผลงานกัน นี่นะครับ เชื่อมต่อแล้ว แข็งแรงนะครับแข็งแรงมาก ใช้ได้เลยทีเดียว ครับสำหรับเพื่อนช่างท่านใดนะครับที่มีปัญหาในเรื่อง ท่อ HDPE นะครับ แตกรั่วนะครับ ไม่สามารถจะตัดต่อโดยเครื่องเชื่อม ชนิด ไม้ปิงปองได้นะครับหรือเครื่องเชื่อม แบบไฮดรอลิก มาตรฐานของเขานะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับเครื่องเชื่อม ชนิดเป่าลมร้อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดเศษท่อ HDPE นะครับ แบบนี้ ตัดให้เป็นเส้นแล้วก็นำมาเชื่อม ปิดแผลชิ้นงานได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ